สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะวันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคะแต่วันนี้พามาดูผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ ผักสวนครัวไม่มีอะไรมากปีนี้ปลูกช้าเพื่อนให้ พวกกะเพรามา ปีนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลยเขาให้มาก็เลยดีใจมากก็เลยเอามาปลูกค่ะก็เลยจะเอามาให้ดูจริงๆแล้วมีห้าห้ากระบะ ถือยาวไปถึงนู่นแต่หญ้าขึ้นเยอะเหลือเกินปีนี้ปลูกสองกระบะพอ เหนื่อยมาก <laughs> ไม่มีเวลาต้องทำงานด้วยค่ะก็จะมีเนี่ยตามนี้ มีใบตองโอมี ใบชะพูนี่เพิ่งได้มาเพิ่งซื้อมา สามเหรียญเก้าเก้า แล้วก็มีใบผักชีฝรั่งเพิ่งได้มาเหมือนกันเคยปลูกแล้วมันตายอะค่ะจะเลยลองใหม่ อันนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วเดี๋ยวจะเริ่มจัดการ เดี๋ยวเรา ไปดูตอนที่เสร็จแล้วกันนะคะตอนที่ยังไม่เสร็จว่ามันเน่าขนาดไหนกระบะของตา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ได้เวลาปรับดินปลูกต้นไม้กันแล้วค่ะ นี่ กระบะปลูกอันเก่า เน่าเชีย มีห้าอัน ปีนี้ขี้เกียจสงสัยจะทำอันหรือสองอันพอแล้วแหน่ จิ้มไว้เขาก็ขึ้นนะ อันนี้ เพื่อนให้มา เป็นกระเพรานี่ กระเพรา แล้วก็เป็นมะเขือเปราะ แล้วอันนี้เป็นพริกไทย จะได้มีพริกไทยสดกิน อันนี้เป็นใบผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งเพิ่งซื้อมาสามเหรียญเก้าเก้า ส่วนอันนี้เป็นใบชะพู จะเอามาปลูกเอาไว้กินใบ ปีนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องลงเม็ดเองเพื่อนเอามาฝาก love love เจนนี่ thank you thank you อันนี้เป็น แอบ ยาว ยาวจริงๆมะกรูดค่ะ ไม่ได้ตัดเขา มันก็เลยไม่ได้เป็นพุ่มมันก็เลยยอด ยาวกันเลยเป็นแบบนี้ อ่ะ ถอนต้นยงต้นหญ้าออกไปแล้วก็ต้องเหลือบางส่วนบ้างเนาะมันถอนไม่หมดเนาะ เหนื่อยแล้ว ไอ้สอง สองกล่อง นี่ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยกับใส่ดินใหม่ลงไปผสมกันนะคะ ตาก็เอา ไม้มาตะกุยตะกุยนะคะดินเก่าไปแล้วอันนี้ก็ใส่ดินใหม่ไปดินที่ซื้อมา ดำๆอันเนี้ยเป็นออร์แกนิก แล้วอันนี้เป็น manure cow เป็นขี้วัว ขี้วัวตอนตะกุยตะกุยดินเห็นไส้เดือนเยอะเลยแสดงว่าดินดี นี่วันนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยให้ทั่วๆโอ้ยตอนนี้แค่นี้ก็เหนื่อยละ โอเค มีสอง สอง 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 เขาเรียกว่าสองอะไร สองหย่อม สองกล่อง นี่ค่ะ นี่อีกอันหนึ่ง ใส่เหมือนกันเลย คนละครึ่งครึ่ง เป็นดินออร์แกนิก ปกติใช้ดินมิราเคิลนะคะ ที่อเมริกามิราเคิลดังมาก คราวนี้ลองใช้ดินออร์แกนิกดู เผื่อมันจะดีต่อสุขภาพ แล้วก็เป็นเนี่ยดินที่ผสมกับขี้วัว นี่เป็นสิ่งที่ ตะกุยตะกุยออกมาของเก่า อีกสามสงสัยจะเอาไว้ก่อน เหนื่อยละ เพราะว่าปลูกไม่มาก ปลูกแค่ต้นสองต้นกะเพราเดี๋ยวก็โต โตก็กินไม่ทันละค่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะปรับดินอีกนิดนึงแล้วก็เอามาปลูกกัน เสร็จแล้วค่ะ กว่าจะเสร็จโอ้เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ก็เป็นช่วงครึ่งครึ่งกระบะนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเพราค่ะ แล้วอันนี้มีต้นหนึ่งก็เป็นผักชีฝรั่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งตะปลูกผักชีค่ะ เป็นผักชีไทย หอมมาก ขนาดเอาเม็ดแช่น้ำแล้วก็ ทุบให้เขาแตกๆนะ หอมแบบ ผักชีไทยนี่มันหอมกว่าผักชีที่นี่จริงๆนะ ครึ่งหนึ่งครึ่งกระบะเนี่ยค่ะ ปลูกผักชี ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นสักกี่ต้นก็โรยลงไปแล้ว ส่วนกระบะนี่ กระบะนี้เป็นโหระพา แล้วก็เป็นมะเขือเปราะ ครึ่งหนึ่งเป็นโหระพา เดี๋ยวช่วงตรงเนี้ยยังมีที่เหลือ เดี๋ยวตาจะเอามาปักอีก โหระพาขึ้นง่ายที่สุดเลยค่ะ จิ้มจิ้ม อันนี้ก้านซื้อมาจาก ครั้งที่แล้ว แล้วก็เด็ด ใบออกแล้วก็มาปักเห็นไหม เขาก็งอก เป็นใบใหม่ขึ้นมาต้นเริ่มโตละ แล้วก็เป็นมะเขือครึ่งหนึ่ง แค่นี้เอง ปีนี้ปลูกนิดเดียวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกไทยเพื่อนให้มา แล้วก็ อันนี้ เป็นใบชะพู แล้วก็ใบตั้งโอ เอาใส่ อ่างเอาไว้ก่อน แถมค่ะ แถมดอกกุหลาบหน้าบ้านนี่ บานกำลังสวยเลย สีชมพูสีแดง มีสามสี่ต้น เห็นไหมนี่ดอก แดดดีค่ะหน้าบ้าน ปลูกอะไรก็ขึ้นสวยดี นี่ต้นอัสซิเลีย มี มะลิด้วยนะ นี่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  ให้ดูมะลิ นี่ คิดว่าจะตายซะแล้วไม่ตายแฮะ ออกดอกด้วย ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางนี่ดินก็เก่า อันนี้ มะลิเขาเลื้อยเหรอคะ <laughs> เนี่ยดูดิ นี่จริงๆแล้ว ต้นอยู่ในกระถางนี้นะเอา เออไม่เคยรู้เลยว่ามะลิเขาเลื้อย เนี่ยซื้อมาเป็นกระถางนี้ แล้วพอเขาเลื้อย เลื้อยไปเลื้อยมาดันลงไปในดิน ขึ้นเป็นต้นเนี่ย เอา ขึ้นมาอีกต้นหนึ่ง ขึ้นขึ้นเองนะ เออแปลกดี นี่เริ่มออกดอกละ เนี่ยมันยาวแล้วเขาก็เลื้อยค่ะ เอ๊ะมะลิที่นี่มันเลื้อยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เอามาให้ดู ไปแล้วค่ะ ให้ดูหน้าบ้านนิดๆกระถาง เฮ้ยเสร็จแล้ว เหนื่อยมากเลยไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้โตอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย